Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Rise of Stickman นะครับ <laughs> ก็กลับมาตีรันฟันแทงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ตั้งใจที่ว่าจะเล่นไปให้ได้เยอะๆเลยนะ โอเค เข้าไปที่อาร์ army ก่อน <laughs> เอาละครับผมก็พอจะมีโล่อยู่สักแปดร้อยอันนะครับ <laughs> จะทำการอัปเกรดตัวละครนะ เออ วันนี้ผมจะอัปเกรดอะไรดี อืม คนยักษ์ก็อัพไปแล้วนะ นี่เลยครับทหารม้าของเรานะครับ อัพไปก่อน หนี หนี โอ้โห เท่จัดจัดดูชุดเกราะมันครับ หืม เป็นไงล่ะ แหมเอ้ย คนระเบิดหน่อยเว้ย ไม่ได้เลย หนีโอ้ย ระเบิดมีน้ำด้วย <laughs> มีแว่นเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า คงจะเพิ่มความแม่นยำมั้ง <laughs> อ่า กิฟฟอนยังไม่มีปัญญานะครับ อ่า ออกก่อน เอาละครับ ผมก็จะเข้าไปเล่นเลยนะ ไม่ให้เสียเวลานะครับชแวบแฮปผมก็ถึงด่านที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ผมก็จะสร้าง miner ออกมาก่อนนะ ในเกมนี้คนขุดแร่เขาเรียกว่า miner นะครับ ชึบ อะไรอะลูกศรชี้ให้เราไปอย่างเดียว ไปบ้าอะไรอะทหารยังไม่มีสักตัวนะครับ อ่ะ สร้าง miner ออกมาก่อนนะครับ ขอเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมสงสัยจังเลยว่าทำไมแร่ต้องเป็นสีม่วงด้วยทำไมไม่เป็นสีอื่นมั้งวะ เออ เป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรมั่งก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสร้างทหารออกมาตัวหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ มา เฮ้ย ผมเห็นทหารมันก็สีม่วงๆเหมือนกันนะ เห็นดาบมันแวบๆเห็นไหมที่มุมจอนะครับ มา เดี๋ยวเราจะสร้างไล่ไปเรื่อยนะครับ เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว มันมาแล้ว <laughs> เอาลุย เราไม่ยอมแพ้นะครับ เฮ้ย มันมีคนยักษ์แล้วอะเรายังไม่มีเลย เฮ้ย คนยักษ์กระบองสีม่วงด้วย โอ้โห จะสู้ได้ไหมเนี่ยเรา เฮ้ย คนเดียวสู้ไม่ได้แน่ ตายแล้ววะ ตายแล้ววะ หนี ยิงเวทใส่นะครับ ยิงเวทใส่ จัดไปอย่าไปยอมแพ้ เอาคนยักษ์เรามาแล้วนะครับ ไปมัน เฮ้ย มันมีม้ามาแล้วอะ ตายแล้ววะ ม้ามันจะแทงแนวหลังนะ อุ้ย มันมีเสื้อเกราะเหมือนเราเลยอะ ยากจะจัดแล้วนะครับทีนี้ อุ้ยอุ้ยออกมาเต็มเลย ตายแล้ววะ ตายแล้ววะ ไม่ยอมแพ้ครับ เออ เดี๋ยวผมจะสร้างกิฟฟอนออกมาต่อสู้นะ <laughs> เฮ้ย มันมีกิฟฟอนมาแล้วอะทำไมมันเร็วอย่างนี้วะเนี่ย เรา โอ้โห ตาย เออ คนยักษ์เรา เฮ้ย ชิบหายไม่ดี <laughs> เอาสู้มัน อย่าไปยอมแพ้ ยังไงเราก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เอ้ย มาแล้ว หมาเรามาแล้ว หมาเราฝ่าจะมานะครับ คนยักษ์ออกมา เฮ้ย โอ้โห จะยอมแพ้ไม่ได้ สร้างโอ้ไม่ไปเลยไม่เดินหน้าเลยสงสัยทหารเราจะกลัวนะ <laughs> มีสิทธิ์กลัวได้นะครับทหารเราโอเค มา เกมมันออกจะบั๊กบั๊กหน่อยๆนะครับเออผมดูแล้วนะ แต่เราต้องสู้ให้ได้อย่าไปยอมแพ้คนชักออกมาแล้ว มา เอากิฟฟอนเราโอ้โหกิฟฟอนเรายังเป็นสีเขียวอยู่เลย <laughs> ของเขาเป็นสีม่วงแล้วอะโอ้โหตายแน่เลยเราโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนยิงเละเทะเลยนะครับ เอื้อเอื้อเรา ไม่สู้เลยไม่สู้เขาเลยนะครับ <laughs> เอาไปตีมันอย่าไปยอมแพ้ โอ้โหโอ้โหโดนเละเทะเลยผมโดนระเบิดเข้าไปตะกี้ เฮ้ยมันมีคนระเบิดเหมือนเราเลยนะ อืมผมใส่ผมต้องไปอัปเกรดเพิ่มเติมแล้วมึงเนี่ย โอ้ยดูเดือดดูเดือด ไม่ยอมแพ้ก็ไม่ยอมจบง่ายๆผม มา แร่สร้างไม่ทันเลยนะครับ สงสัยต้องสร้าง miner เพิ่มไว้เออ ถ้าไม่สร้าง miner เพิ่มสงสัยจะไม่ไหวนะครับ มาลุยเร็ว ช้าจริงๆ ตายแล้วว่าตายแล้วว่า เออโหเราไม่ได้เดินหน้าเลยนะมีแต่นี่หนึ่งเดียวเลยเฮ้ยทหารเราไม่ยอมสู้เลยเว้ย ออกคำสั่งยังไงก็ไม่ยอมสู้นะครับสงสัยจะกลัว <laughs> สงสัยจะกลัวไฟตรงข้ามนะครับไม่ยอมสู้เลยนะ สู้ซะอย่าไปยอมแพ้มันเออ เรามีทหารด้วยพุ่งชนอยู่แล้วอย่าไปยอมแพ้มัน นี่ยิงลูกไฟใส่มันไปเลย จัดการมันให้หมด โอ้โหจัดการมันให้หมดหรือของผมจะหมดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ตัวผมจะหมดแล้วนะครับเนี่ย มามามาหุยสร้างได้ห้าสิบตัวเนี่ยตอนนี้นะครับจากสามสิบตัวเป็นสี่สิบตัวเป็นห้าสิบตัวเอาแล้วมาลุยเดินหน้าเดินหน้า อย่าไปยอมแพ้ ทุบมัน อย่าไปยอมแพ้นะครับ โอ้โหโอ้โหดูระเบิดดิ แรงจัดจัด โอ้โหระเบิดมันแรงจัดจัดเลยไปเลยมา ไม่ไปเลย <laughs> มาไม่กล้าไปนะครับดูดิ โอ้ตาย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 ผมก็กดให้ต่อสู้เดินหน้าอย่างเดียวนะ เลื่อนเลื่อนมาเลื่อนมา ต้องทำการเลื่อนมานะครับถ้าไม่เลื่อนมามันก็ไม่ตามมานะเอ้ยโจมตีมันโอเค เอ้ยมันเริ่มล่าถอยแล้วอะเสร็จเราแน่ครับ <laughs> นี่จากเป็นรองนะครับผมก็เริ่มจะเป็นต่อขึ้นมาทันทีนี่มาแล้วลุยจิ้มตูดมัน จิ้มเขาให้เร็ว เอื้อโอ้โหโดนเป็นพันเลย <laughs> เออเลือดลดเป็นพันเลยนะครับ โอเค สงสัยว่าถ้าชนะต้องอัพกิฟฟอนบ้างแล้วนะ กิฟฟอนเราเป็นสีเขียวเนี่ยมันเลยกลัวเลยครับไม่กล้าวิ่งเข้าใส่นะครับอืม สงสัยคงอย่างนั้นนะดูท่าแล้วนะครับ เอ้ยเลือดมันเหลือครึ่งนึงแล้วเอ้ยหมาวิ่งหนีทำไมเนี่ย <laughs> สู้มันปาระเบิดใส่มันนี่โอ้โหระเบิด damage สามพันสองนะครับ นี่โอ้โหสามพันสี่แน่ พังแน่ครับเราชนะแน่ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหกว่าจะผ่านแต่ละด่านห้านาทีอ่ะเอาละครับผมก็ถึงด่านที่ยี่สิบสองแล้วนะครับเออ ไม่ได้เลยนะครับต้องสร้างต้องสร้างให้ไว ต้องสร้างให้ไวใจให้ถึงเลยนะครับ โอ้แร่ไม่พอนะครับอ่ะรีบๆขุดเร็วๆเข้าเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้ว มันเก่งจัดๆตรงช่วงนี้นะครับ สี่ตัว ห้าตัวแล้วอ่ะอย่างน้อยๆต้องสร้างสักแปดตัวนะครับดูท่าแล้ว ห้าแล้วอ่ะหกแล้วอ่ะ ไม่งั้นแร่ไม่พอนะครับดูท่าแล้วเฮ้ยมันมาแล้วว่ะ มันมารอแล้วว่ะ สร้างทหารก่อนสร้างทหารก่อนไม่ได้ละอันตรายจัดๆนะครับ มาเร็วๆเข้า มันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วครับโอ้โหคนยักษ์มันมาเร็วมากเลยดูดิโอ้โหตายแล้วมันสร้างอะไรกันเนี่ยมันสร้างเร็วอย่างงี้โอ้ย สู้มัน อย่าไปยอมแพ้หนีปาระเบิดใส่นะครับ เฮ้ยระเบิดเรายังไม่มีดิปาเวทปาเวทมนต์นะครับ โอเค ไม่ได้ต้องสร้าง miner อีกสักสองตัวนะครับดูท่าแล้ว ถ้าเกิดเราไม่สร้าง miner ไม่ได้เลยนะครับ miner เราจะตายแล้วอะโดนระเบิดเข้าไป ไอ้พลระเบิดนี่มันน่ากลัวจริงๆนะครับโอ้ย miner จะตายนะครับ โหดูทหารตี miner เราใหญ่เลย ม้าทหารม้า <laughs> เออทหารม้าตี miner เราใหญ่เลยนะครับ เอ้ยไม่ทันแล้ว miner เราโดนระเบิดหืมตายหมดแน่เลยดูท่าแล้ว เอ้ยโอ้โหโดนลุกลานโดนลุกลานมากมายนะครับ โอ้ยแนวหลังเราแย่เลยนะครับ เอ้ย แพ้แน่อ๋ออ๋อคนยักษ์ล้มไปหนึ่งคน <laughs> โอ้ยตายโอ้คนยักษ์มาเพียบเลยนะครับ สงสัยต้องไปอัปเกรดอะไรบ้างแล้วนะถ้าผมไม่อัปเกรดอะไรนี้ผมสู้ไม่ได้แน่ๆโอ้โหดู miner พูดกันใหญ่เลยนะครับว่าเฮ้ยมันมาแล้ว Memory His <laughs> ไอ้แทงมันอย่าไปยอมแพ้มันหนีมีกิฟฟอนก็ยังพอไหวอ่ายิงใส่คนยักษ์ไม่ยอมโอ้โหมันมากันเต็มเลยอะ โอ้ยแย่แย่แย่เรานะครับ เอื้อเออคนยักษ์มันล้มไปแล้วนะครับ โอ้ยคนขุดแร่เราน้อยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างคนขุดแร่ก่อน คนขุดแร่เราน้อยลงน้อยลงนะครับ เจอตอดนะครับ <laughs> สงสัยผมจะต้องสร้างพวกตัวธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับกีกี้อ่ะ <laughs> ดูท่าแล้วนะครับหูมันเตรียมมารอแล้วรอต้อนรับเราเต็มที่เลยนะครับ เออแย่เลยนะครับอ่ะสร้างก่อนครับสร้าง miner ก่อน คนขุดแร่ขุดไม่ทันเลยครับ สร้างคนยักษ์เอาไม้ตวง ล้มไปแล้วอ่ะ ตาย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 อย่างเงี้ยโอ้ยโดนล้อมโดนลุม จิบหายแล้วจะแพ้ไหมเนี่ย สู้มันอย่าไปยอมแพ้ โอ้โหดูวิ่งชนดิมาหืมตายแล้ววะ เอื้อโดนล้อมอย่างรวดเร็วไม่ได้นะผมต้องใช้อาวุธแล้วอย่างนี้ เอาแร่ก่อนอย่างแรก ใช้แร่ไปก่อนครับแล้วก็ซื้อ ใส่หัวใจครับ ชึบอ่าหิวเลือดแล้วก็ธนูลง ธนูลง อ้าวธนูไม่โดนมันเลยอะ โดนแล้ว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 โดน โดนแล้วโดนแล้วงี้มีโอกาสครับอ่ะซื้อออกมา ซื้อออกมาสู้นะครับ โอ้ยคนมันเพียบเลยอะปะโถเอ้ยขอธนูตกอีกที ถ้าไม่ธนูตกนี่ผมสู้ไม่ได้แน่ครับ เอาแล้วทีนี้ก็มีโอกาสครับ เฮ้ยแย่เลยครับโดนล้อมโดนลุม ทำยังไงดีวะเนี่ยลุยลุย อย่าไปยอมแพ้มัน สู้เข้าไป โอ้ยคนระเบิดเราเพียบแล้วนะตอนนี้เออปาระเบิดใส่มัน แจ๋วปาระเบิดใส่มันนะครับ มาแล้วมีคนยักษ์สองคนแล้วมันเหลือแค่กิฟฟอนเอง สู้มันสู้มันสู้มัน ต้องสู้ได้อยู่แล้ว นี่นะเฟี้ยงเฟี้ยงไฟใส่ <laughs> เฟี้ยงลูกไฟใส่นะครับเอาแล้วเดินหน้าแล้วครับเราลุยเดินหน้าแล้วลุย เสร็จเราแน่เสร็จเราแน่โอ้โหเราเสียเปรียบจัดๆเลยนะตะเกี ทีนี้แหละ ชนะแน่ครับ อย่าไม่ได้ประมาทไม่ได้นะครับอย่าไม่เพื่อมีตัวอะไรออกมาอีกเออ นี่ดูกองกำลังเรามันมาแล้วโอ้โห กว่าจะผ่านไปได้แต่ละด้าน อ้าแย่จังเลยนะครับ ไปลุย ทำลายมันนี่จิ้มเข้าไปโอ้โหสองพันสี่จิ้มทีนะครับโอ้โอเค ชนะชัวร์ครับอย่างงี้ ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่นะ <laughs> เรียบร้อยตีเข้าไป ทุบเข้าไป เอานี่ไปแดกเพื่อนเรียบร้อยด่านบอสแล้วอะเดี๋ยวก่อนนะครับ ขอสร้างคนขุดแร่ก่อนเฮ้ยมีเวลาน้อยมากเลยอะเดี๋ยวมันจะมาแล้วนะครับคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาอะไรไปปกป้องก่อน ก่อนที่บอสมันจะมานะครับ ดูท่านะครับห้าวิสี่วิโอ้ยมันกำลังจะออกมาแล้วอะ <laughs> ตายแล้วว่ะตายแล้วว่ะขุดแร่เร็วๆเข้า เร็วพวกนายมันมาแน่มันมาแล้วครับ ไปลุย นี่เรารู้อยู่แล้วว่าพวกนายต้องมีคนยักษ์แน่เราก็ได้สร้างคนยักษ์ขึ้นมานะครับ จอมเวทมันยิงช้าแต่แรงฝ่านะยิงแรงฝ่าธนูนะ แต่ว่าก็มีข้อเสียตรงที่มันช้านั่นแหละ <laughs> เออมีข้อเสียตรงที่มันช้านั่นแหละ คอยสู้ระยะไว้นะครับอย่าให้มันเข้ามาตี miner เราได้นะ การที่มันตี miner เรานั่นแหละครับเราเลยก็เลยแย่นะครับ มาเก็บแร่เร็วๆเข้าเฮ้ยมันมีคนระเบิดแล้ววะ โอ้โหเฟี้ยงคนยักษ์เรา คนยักษ์เราจะสู้ได้ไหมเนี่ยสร้าง miner ออกมาเยอะๆนะครับเออ ไม่งั้น ผลิตแร่ไม่ทันเลยพูดง่ายๆมาผมจะสร้าง miner ออกมาสักสิบสองตัวนะครับเอาแล้วล้มได้หนึ่งตัวนะครับ ถือว่าดีสุดๆเลยล้มได้หนึ่งตัวนี้ลุย ลุยอย่าไปยืนเป็นเป้านิ่ง เฮ้ยมันมีกิฟฟอนแล้วว่ะ เอื้อคนยักษ์เราล้ม มันมาแล้วว่ามันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่ยอมแพ้นะครับ นี่ก็ยังสู้อยู่นะครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ปล่อยคาถาไฟ <laughs> เผามันได้หมดโอ้ยมันมาแนวล่างแล้วทหารม้า โอ้ยมังกรด้วย ตายแล้วว่ามันมาแล้ว <laughs> มังกรมันมาแล้ว เอ้ยชิบหายแล้ว มันมาแล้วนะครับ ผมจะสู้ได้ไหม มาลุ้นกัน <laughs> โอ้ไม่น่าสู้ได้เลยนะครับ โอ้ยมันปล่อยลูกไฟมาแล้วมังกรสองตัวนะครับไม่ใช่ตัวเดียว ที่เห็นนะครับสองตัวนะมังกร ลุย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 อย่าไปยอมแพ้ มังกรก็เท่านั้นแหละ สร้างออกมาให้เยอะนะครับสร้าง miner ก่อนนะครับ miner น้อยไป <laughs> ผมคิดว่า miner น่าจะน้อยไปนะเพราะว่าขุดแร่ช้าเหลือเกินนะครับ เอากูมีกิฟฟอนแล้วทีนี้มึง มึงตายแน่ มาทานมาออกมา หนีเฟี้ยงไฟเข้าไปอย่าไปยอมแพ้นะครับโอ้ยมันดักอยู่ตรงนั้นไม่เท่าไหร่ถ้ามันเข้ามาใกล้นี่มันฆ่าพวก miner เราเราจะแย่นะครับ เฮ้ยมันเริ่มขยับแล้วอ่ะมันเริ่มเดินแล้วอ่ะ ตายแล้วว่าโดยเฉพาะตัวล่างมันเริ่มเดินแล้วนะครับ ไม่ยอมไม่ยอม นี่ miner เราเยอะมากเลยอ่ะไม่ยอมแล้วมา นี่ผลิตแร่อย่างรวดเร็ว <laughs> ทีนี้แหละ ข้าจะต้องชนะแกแน่เฮ้ยคนยักษ์เราจะตายแล้ววะ ตายไปแล้วล้มไปแล้วนะครับเอ้าแต่ตัวล่างกำลังจะตายแล้วครับ วิ่งไปแทงม้าเรียบร้อยเป็นไงม้าวิ่งไปแทง อ่าเหลือแต่มังกรคงไม่เท่าไหร่โอ้โหดูมันยิงไฟดิ โอ้ยห้าพันสี่ damage โอ้ยตายม้าวิ่งหนีเลยทีเดียว ตายเรียบร้อยไปแล้วนะครับทหารม้าเรา นี่ต้องสร้างกิฟฟอนอีกสักตัวแล้วดูท่านะครับ โอ้ยเฟียงระเบิดใส่มันอย่าให้มันอย่าให้มันชนะไปได้ เอ้ยอุ้ย โดนคนระเบิด <laughs> เอื้อล้มคนระเบิดเรา ยิงมันมันจะตายแล้วมันสู้เราไม่ได้หรอกมันต้องตายแน่นอน ตายหล่นล่วง เอ้ยยังไม่ล่วงอีก เฮ้ยเราเราสร้างเราสร้างคนยักษ์มันทำไมวะไม่เอาคนยักษ์ไม่เอา สร้างมือระเบิดขึ้นมา สร้างมือระเบิดกับกิฟฟอนก็พอครับ เรียบร้อยเอาแล้วผมก็มีอยู่สี่ร้อยห้าสิบโลนะ ผมก็จะออกไปก่อนนะครับ ไม่ได้แล้วต้องอัปเกรดตัวละครแล้วนะครับ พอดูท่าแล้วครับมันตามติดตามจิกผมมาแล้ว เฮ้ยสองร้อยเอง เล่นไปก่อนนี่ นี่ทีนี้แหละ <laughs> มาค่อยดูดีก็หน่อยนะครับเข้าไปที่แผนที่ครับ ที่เข้ามาแผนที่ก็เพราะว่ามาเก็บของก่อน <laughs> โอ้ยยังไม่ถึงด่านยี่สิบห้าเหรอตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะขอเก็บก่อน แจ๋วโหผมลืมเก็บเก็บของพวกนี้ไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ ป้าขอออกไปใหม่นะครับ มีสามร้อยห้าสิบ อัปเกรดก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันนะเอ้าพอพอดีอะ damage ไปก่อนเลยหนีหอกสีทองจัดไป <laughs> มาทีนี้ละหอกสีทอง หอกสีทองเป็นยองใหญ่นะครับ <laughs> มาดูซิว่าจะสู้ได้ไหมครับ มา ออกมาเลย ใครเก่งจริงก็ออกมา เรามีหอกสีทองแล้วนะ มา โอ้คนขุดแร่คนหนึ่งนี่มันช้าจริง สอง ผมจะนับไว้นะครับ คนขุดแร่กี่คน สาม อืม สาม ยังได้แค่สามคนเอง สี่ อ่า สี่คน ห้า มา ทีนี้แหละ ผลิตให้เยอะ หก หกคนแล้วนะครับ คนขุดแร่เรา ลุยลุย อย่าไปยอมแพ้นะครับ หกคนนะ คนหดหกขุดแร่ <laughs> ไมเนอร์หกคนนะครับ จำมาไว้ คนยักษ์ออกมาเร็วดิ เจ็ด โอ้ยตายหมดแน่เลยครับ สู้ไม่ได้ เอามาแล้ว อุ้ยกระเด็นเลยเจ็ด แปด แปดคนแล้วนะครับ เออ คนขุดแร่แปดคนแล้วนะครับ มา ออกไปสู้มัน อย่าไปยอมแพ้ เก้า เออ เก้าคนแล้วครับ คนขุดแร่ เฮ้ย โอ้โห มันมีหลายตัวเลยอะ ตายแล้ว คนยักษ์หลายคนเลยนะครับ เมื่อกี้ผมสร้างไปกี่คนแล้ว ผมลืมไปแล้ว เก้า อ่ะ เก้าแล้วกันนะ <laughs> จำไม่ได้หรอกครับ ว่าสร้างไปกี่คนแล้วนะ เฮ้ย มันมีกิฟฟอนแน่ๆเลย อุ้ย หืม คนยักษ์ผม ล้มระเนระนาด อ้ว ตายไงท้องหมดเลย สิบ เออ คนขุดแร่สิบคนเลยนะครับ มา ทีนี้ดูซิว่าจะสู้ได้ไหมครับ มา สร้างคนยักษ์ออกมาอีก โอ้โห ของมันเยอะมากเลย เยอะจัดๆเลยนะครับ ไมเนอร์ผมตายแน่เลยดูท่า เอ้ย ตายแงม เอื้อ เอื้อ โอ้โห มันแทงไมเนอร์ผม ตายแงมแงม ตายแงมแงม เอื้อ เอื้อ โอ้โห มันมาเป็นผมเป็นตับ <laughs> มันมาเป็นตับอะ โอ้ย ตายแล้ว อย่างเงี้ย ทำไมขี้โกงอย่างเงี้ย ตายแงมแกม โอ้ย ไมเนอร์ผมก็เริ่มตายแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห ตาย ตายหมด ตายหมดแน่ เออ ไมเนอร์เรา ตายหมดแน่เลยครับ สู้ไม่ได้เลยนี่ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเป็นไปได้ เราต้องสู้ให้ได้ ไม่ยอมแพ้ สร้างออกมาใหม่ นี่ โอ้โห ดูระเบิดดิ ดูไมเนอร์เราโดนระเบิดนะครับ ตะกี้ กระจายอ่ะ <laughs> เอาไปสู้ อย่าไปยอมแพ้มัน เอื้อ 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 ตายจะหมดแล้วไมเนอร์ผม ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือรอดแล้ว สู้มัน อย่าไปยอมแพ้ ผมยังไม่ยอมแพ้นะครับ นี่ ยังผัดกันตีอยู่นะครับ เอาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ทหารกล้าเรา แหมมันต้องสู้ได้มั้งแหละโถ่เอ้ย สร้าง miner ให้เยอะๆนะครับตอนนี้ miner เราตายไปเยอะเลยอะ เฮ้ยคนยักษ์เราไม่เหลือแล้วอะ เอื้อ ดันไว้ดันไว้เอามันก็ล้มไปเหมือนกันโถ่เอ้ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ หนีแทงโอ้โหแทงอย่างรัวๆแล้วก็โดนยิงแบบรัวๆผม โอ้ยเหลือเหลือคนขุดแร่แค่นี้เองตายแล้วว่าตายแล้วว่าเฮ้ยมันยังรออยู่นะมันยังไม่วิ่งเข้ามาทีเดียวนะครับ สงสัยต้อง ออกอาวุธออกอาวุธมั่งแล้วเอาแล้วเก็บแร่เพิ่มนะครับแล้วก็ยิงธนู โอเค แล้วก็เก็บไว้ก่อน มาสร้างกันครับสร้างทยอยสร้างก่อน <laughs> ทยอยสร้างของกันนะครับถ้าไม่สร้างของนี่โอ้ย miner เราโดนอีกแล้วโอ้โหเอ้ยตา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 ย miner ล้มกระเด็นกระดอนไปเลย <laughs> เออกูรู้แล้วเดี๋ยวกูจะปกป้องมึงเองมึงรอก่อน กำลังสร้างอยู่เว้ย กำลังสร้างกำลังสู้อยู่ใจเย็นๆ จิบหายแล้ว ตายหมดแง่มแก่ม <laughs> เออตายหมดแง่มแก่มนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างทหารที่มันแบบไอ้นั่นขึ้นนะครับเพราะดูท่าแล้วนี้เสียเปรียบสุดๆเลยนะครับเออมาสร้างทหารม้าสักตัวนะครับ ถ้าอย่างนี้ผมพ่ายแพ้แน่นอน <laughs> เออ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน มี miner ขุดแร่อยู่สองคนเองโอ้ตายแล้วตายแล้วว่า ตายแล้วว่าตายแล้วว่า เออหมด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  สู้ไม่ได้เลยหมดเอาเฮ้ยมันก็ เหลือไม่เยอะแล้วอะโถ่เอ้ย สู้มันสู้มันเฮ้ยมันมาอีกละลอก เฮ้ยมันหนีแล้วอะ แจ๋วลุยเลยถ้ามันหนีแล้วลุยลุย หมดครับ <laughs> ทีนี้แหละตาเรามึงละ โอกาสที่รอคอยมาแล้วนะครับนี่ เฮ้ยมานี่จะไหวไหมวันนี้ เอื้อโอ้โหโดนทีรุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย ลุยไปเลยลุยไปเลย จิ้มก็ให้หนีโอ้โหจิ้มทีเลือดรถทวบ ไม่ได้อัพบ้านมาเลยใช่ไหมมึง เสร็จแล้วอย่างงี้ เว้งเข้าไปจิ้มจิ้มมันเลยอืมเป็นไงโอ้โหสี่พันฟา เรียบร้อย ตายหมดแน่พังแน่โอ้โหโอ้โห นี่โหทีแรกเหมือนจะแพ้นะครับรู้สึกว่าเสียเปรียบจัดๆเดี๋ยวผมต้องไปที่ store มั้งแล้วนะครับ <laughs> ว่าดูท่าแล้วถ้าไม่ไปมั้งเลยนี่แย่เลยนะครับอ่ะผมจะซื้ออะไรดี ซื้ออะไรที่มันจะซื้อนี่เลยแร่ <laughs> แร่แม่งสำคัญมากๆเลยนะครับอ่ะซื้อแร่ไปก่อน ซื้อแม่งให้เยอะเลย แล้วก็ธนูนะครับถ้าสู้ไม่ได้ก็ธนูตกเยอะๆนะ <laughs> เออเอาธนูเป็นหลักนะครับ เชิบเชิบเอาสักสิบห้าแล้วกันอ่าแล้วก็ นี่เอาเยอะๆนะครับ เลือดเนี่ยสำคัญเลย แล้วก็นี่เลยลงดาบลงดาบ damage นะครับ เอาสักสิบห้าแล้วกัน โอเค แล้วก็หมดยังวะ หมดแล้ว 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 อืม พอแล้วกัน <laughs> ไป เข้าไปต่อนะครับ มา อุ้ย มันมายืนรอเต็มเลย ชิบหายแล้ว <laughs> เออ มันมายืนรอด้าชาไอ้ด้าน challenge นะครับ เออ มา challenge หมด เออ แล้วกูจะสู้ได้ไหมเนี่ย มึงมารอกูเต็มเลย <laughs> มา โอ้ย ยังเหลือเวลาเป็นนาทีนะครับ สร้าง miner ก่อนนะครับ ใจเย็นๆ เหลือเวลาเป็นนาที ห้าสิบวิแล้วอ่ะ โธ่เอ้ย เหมือนมันมีคนยักษ์กี่คนวะเนี่ย สี่ห้าคนเลยนะครับ แล้วก็มีม้า มี โอ้โห นักดาบด้วย มี โอ้ย โคตรจะกิฟฟอน โอ้โห มันกองทัพไม่ใช่เล็กๆ โคตรจะกองทัพ <laughs> โคตรจะกองทัพเลยนะครับ ที่ผมเห็นนี่ โอ้โห มันกองทัพใหญ่จัดๆเลยนะครับ อ่ะ มาสร้างกันไปทีละตัวนะครับ ใจเย็นๆ เหลือสี่สิบกว่าวิแล้วนะครับ <laughs> สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดแล้ว เออ ตายแน่เลยครับ เออ ต้องมีคนระเบิดสักคนไว้ เออ เฮ้ย miner เรามันน้อยไป เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ item พิเศษตอนนี้มันก็จะเปลืองไหม เปลืองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ เฮ้ย เหลือสามสิบห้าแล้ว เฮ้ย โอ้โห เหมือนเวลามันหยุดมันบั๊กนะครับ <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าเวลามันหยุดนะ นี่ถ้ามันถล่มเข้ามาตรงนี้นี่ผมเรียกว่ากลับบ้านเก่าอย่างเดียว <laughs> เออ ต้องปูเสื่อเลยนะครับ อืม ปูเสื่อจองที่เลยนะครับ ว่าจะฝังตรงไหนดี <laughs> มา ไม่ยอมแพ้หรอก สามสิบวิ ตื่นเต้นเลยครับ <laughs> ระทึกฝันเลยทีนี้ โอ้โห สร้างไม่ทันมันน่ะ ตายแล้วว่า ทำยังไงดีวะเนี่ย แนวหน้าก็ยังไม่พร้อม แนวหลังก็ยังไม่พร้อม ไม่พร้อมเลย <laughs> ไม่พร้อมเลยนะครับ คนขุดลงขุดแร่ก็ยังไม่พร้อมเลย โอ้โห สร้างยังไม่ได้ครึ่งเลย ยี่สิบห้าวิแล้ว ตายแล้วว่า เอ้ย ใจดีๆ ใจล้มๆไว้ก่อนครับ <laughs> เออ เหลือ ยี่สิบสามวิแล้ว ยี่สิบสองแล้ว <laughs> เออ เอากิฟฟอนมาตัวหนึ่งนะครับ มา นี่ผมยังไม่คิดสภาพเลยเนี่ย ถ้ามันเป็นสีทองนี่มันจะเป็นไงนะ ผมเองนี่ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่นะ เออ มีหอกอัน มีคนถือหอกอยู่สองคนนะครับ ที่เป็นสีทอง <laughs> ตรงนั้นยังเหลือสิบแปดวิแล้วอ่ะ ตายแก่มๆเลย สงสัยต้องสร้างกิฟฟอนอีกตัวนะ ดูท่าแล้ว สิบเจ็ดแล้ว เฮ้ย เร็วๆเข้า ขุดแร่กันเร็วๆ พวกมึงนี่ช้าจริง กูรู้แล้วล่ะ กูกำลังขุดอยู่ <laughs> แล้ว ทำกันเร็วๆเข้า มาพร้อมบวกปะทะแล้วนะครับ รอให้เหลือห้าวิเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปใส่มันเลยนะ นี่เป็นไง วิ่งเข้าไปใส่มันเลย ให้มันรู้กันไปว่ากองทัพใครมันยิ่งใหญ่กว่ากันนะครับ นี่ของมันยิ่งใหญ่ฟ้า <laughs> ไม่ใช่ของเราของมันยิ่งใหญ่ฟ้าสิบแล้วครับ สิบวิแล้วเก้าแล้ว สิบหายแล้ว <laughs> แปดแล้ว โอ้โหน่าลุ้นน่าดูเลย <laughs> เจ็ดแล้วครับ มา เจ็ดวิแล้วไปลุย กองทัพเราต้องได้เปรียบฟ้าลุย นี่ มาให้มันรู้ซะมั่งนะครับว่าใครเป็นใคร ให้มันรู้กันไปหืมหืมดูเดือดดูเดือดเลือดพล่าน สร้างไม่ได้นะครับยังไม่มีคนตาย <laughs> อ๋อมีคนตายยังมีคนตายแล้วนะครับ ฝั่งผมนี่เอง ลุยลุยอย่าไปยอมแพ้ทุกพวกเราทุกคนพวกนาย ยังสร้างไม่ได้นะคนยังเต็มอยู่ครับยังไม่มีใครตาย เอาแล้วมีคนตายแล้วนะครับมีคนตายเกิดขึ้นอีกแล้วฝั่งผม อ่ะตีกันเข้าไป โอ้ยไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ มา เฮ้ยของมันไม่มีกำลังหนุนด้วยของเรามีกำลังหนุนคงไม่เท่าไหร่นะครับ มาสร้างขึ้นมานะครับ มีกองหนุนอยู่ไม่เท่าไหร่ นี่ไงคนยักษ์เราเดินมาหนุนเลยนะครับ มา โหชุลมุนตีกันชุลมุนชุลมาน อลมาน อะไรประมาณนี้ <laughs> โอ้ยคนยักษ์เราตายหมดเลยเหลือคนเดียวนี่เนี่ยโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> เฮ้ยสร้างกิฟฟอนให้เยอะนะครับเออเพราะคนยักษ์มันทำอะไรเราไม่ได้มันทำเอ้ย ไปแล้วคนยักษ์เราไปแล้วนะครับ เอานี่ไงบอกแล้วคนยักษ์มันทำอะไรกิฟฟอนไม่ได้นะครับ สร้างกิฟฟอนให้เยอะไว้ก่อนครับอย่างอื่นค่อยว่ากัน <laughs> เอาแล้วหมดแล้วทีนี้ละมึง สวยแล้วครับมา ไอ้พวกพวกตัวปัญหาหมดไปแล้วนะมาลุย โอ้โหโดนระเบิดทีเราทำไมมันปาระเบิดไกลยังวะทำไมเราไม่เฟี้ยงระเบิดมั้งอะเฟี้ยงดิเออ เฟี้ยงไปมั่ง เฟี้ยงไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โหดูมันเฟี้ยงดิแล้วพวกมึงเฟี้ยงไปไหนกันวะเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรามีกองหนุนอยู่ นี่ตายให้หมดตายให้หมด เฮ้ยดูดิพลระเบิดเราไม่เห็นเฟี้ยงระเบิดเลยปะโถเอ้ยไม่ได้เรื่องเลย เอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับเอาแล้วเฟี้ยงแล้วเออมันต้องเฟี้ยงมั่งดิ ถ้าไม่เฟี้ยงไม่เห็นผลเอาตายไปแล้วทหารม้าเรา มา สีม่วงไปหมดจนผมไม่รู้เลยว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนะครับตะกี้ตีกันอนอลมานไปหมดเลยนะครับ มาลุย เอาเออยืนเป็นโล่ให้เพื่อนไปก่อนคนยักษ์ โอ้เราต้องสู้ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีคนหนุนไงเรามีคนหนุนอยู่มีคนสนับสนุนอยู่ <laughs> ไปลุย ห้าสิบคนแล้วเรา มา มันเหลือกิฟฟอนอย่างเดียว ทีนี้ข้างล่าง ข้างล่างนี่มันต้องตายหมดอยู่แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว จะชนะแล้ว เอาแล้ว ลุย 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 เฟียงหอกเฟียงดาบกันเข้าไป โอ้ย โอเวอร์เกิน <laughs> เอาแล้วกิฟฟอน เหลือตัวเดียวแล้ว เสร็จแล้ว เอาหอกไปแดก บึ้ม เอื้อ หุ้นนัดเดียวเลยอะ แจ๋วแจม เอาละครับ ผมก็คงต้องขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคิดว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งผมก็ดูท่าแล้วว่าด่านต่อไปผมก็อาจจะสู้ไม่ได้นะ ต้องขอเวลาไปฟาร์มของก่อนนะครับ ไปอัปเกรดตัวละครก่อนนะ เออ เพื่อฟาร์มต่อเนื่องนะ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นต่อไป ผมแพ้ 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 แล้วก็อยู่ตรงเดิม เพื่อนๆก็จะเบื่อกันนะครับ อ่า ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วอย่าพลาดเลยนะ อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับ แฟนด่ายังเล่นอยู่นะ